จระเข้ มันคือจระเข้
เฮ้ย
อืมแจ้
ที่เขาชื่อโอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ชิปะ
เปิดไม่ได้อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
ถือถือพ่อ
เยี่ยม
มันเปิดไม่ได้อ่ะ
เปิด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 
มันเปิดไม่ได้เลยอ่ะ
เปิดเปิดเปิด หนึ่งสาม
จำเมื่อ
สี่ ห้า
อ๋อบาเรือเจ็บบา
หนึ่ง
เอาเป่าเป่า
เจ็ด
อ่ะอ่ะอ่ะ เก็บไว้เก็บไว้มันเอาดอกเก็บไว้เก็บไว้
ตาจีเจ้าไปเปิด
เจอ เจอ เฮ้ยผันไม่หยังอ่ะ ผันมันไม่หยังอ่ะ มากินแป๊บชีเรา
มตา
ยี่ แน่แบไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอามานี่เอามานี่ เออไปไม่กินก็เอาถือไว้ดีไป
กินน้ำมัน
มากินเนาะ
อ่ะเปิดดู
อ่ะเปิดนี่ยัง
เปิดโอเค
อ่ะเปิดว่าไปถึงก็อยากกินนี่ยัง
หนัง
อยากกินอะไร
ชมพู่
ฮะ
ชมพู่
ใครมา
เรือน
พูดก่อนอยากเปิดเปิดเปิดกินอะไร
เปิดเปิดโอที
มันคือน้ำอะไร
เปิดเปิดโอที
อืม เปิดเปิดโอชิมัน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 โอ้ยจะไปกดข้อมวยมากันนี่ไหม อย่าอย่า อ่า
หนึ่ง อันนี้เปิด
มันคือน้ำอะไร
เปิด
น้ำอะไร
เปิด
พูดถูกเปิดให้ ฮะ
อ่ะ
พูดถูกเปิดให้
เปิดให้
ไม่พูดถูกก็เปิดให้
อ่ะอ่ะ
มันคือน้ำอะไร
กินน้ำ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำ
บูเห็น เออไม่ใช่วะ
ว้าวว้าว
ยายอย่าโดดอย่าโดด เฮ้ยนึกว่าสิโดด แฮ่ เห็นแต่หูดัง
ไปไปไปดูหันดู ดูไปดูหัน
ไปดูผัน ผันมีอะไร
ไปตับไปตรง
หึ
เฮ้ย ไปไป อาหารกินได้
อะไรกินได้อะ
กินโอชิ
กินโอชิไหมโอชิ
เปิดเอา เจ้า
เย้
โอชิ
โอจิมันเป็นโอจิ
เปิดโอ้
มันคืออะไรอะมันคืออะไรพูดให้ถูกกันเนาะ
ย
มันคือแป๊บซี่ บอกเพิ่ง มันคือแป๊บซี่ แป๊บซี่ อันนี้อ่ะแป๊บซี่
เปิดเปิด
แป๊บซี่
เปิดทิ้ง
แป๊บซี่เอาเบิ้ง
เปิด
คืออะไรวะ
เอาเปิดเปิดโอซี
ใช่หรือเปล่าวะ
เปิดโอซี
ไม่เชื่ออะไร แป๊บซี่คุกวะ ไหน ไม่รู้ครับ
ไม่เอา
อาจารย์
เจ้า อยู่กับที่
ฝนตกแล้วว้าฮ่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 า
เดี๋ย
ว้าฮ่าฮ่า
ว
ว้า ไม่เห็นพี่ท่านโอ้ยนี่มันกัดอยู่ นี่มันหอนเรียบ อันนี้
หัว
ฮะ ไหนไม่ถ่ายครับถ่ายน้องดีกว่าครับ กลายเป็นช่องน้องไปแล้ว
เอ็งคันอะไรอ่ะขัน คันอะไรเหรอ ทำไมเชือกเท่งเลย
เชือกยุคใหม่เนาะ ใส่โซ่โซ่ขาเนาะใส่เสื้อเสื้อพวกขาดดิ งงเหมือนกัน ไม่เปิดอ่ะพูดกันพูดกันมันคืออะไร
จะไปรู้สีเขียว
แป๊บซี่
รู้เขียว
ไปหาใคร
อาเจน
ไปใช้ไปเซเว่นนะ
อาเจนเจน
ไป ไปเซเว่นนะ
แก้ตาแก้ตาแก้ตา
มีมันลายไปเซเว่นนะ
นั่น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 
หนังรอเลยว่ะ
นั่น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  นั่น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 
เฮ้ยฝนลมเฮง ไปหนุ่มเพื่อน ผ่านมาแล้ว อีกพันคนเอ้ยใช่แล้วคุณ เจ็บปะ
เจ็บสันเจ็บ
เจ็บเลย
นั่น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 
เอามันหายไปลูก
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
ไม่ใช่พี่เสียบอ
นั่นนั่น
ดีทาง เฮ้ยโอ้เจ็บแทน เออ
พ่ออาจารย์เล็กๆมาให้หน่อย
เจ็บอ่ะ เอา แน่พ่อสีไปกอดเขา
อย่าจับหมา
แล้วพ่อสีไปกอดเขา เขาเรียกเรียกนี้หืม เล่นไม่นอนเลย เฮ็ดเมียแบบนี้เลยนี่ เราทำเหมือนน้องหนึ่งอะนะ เอาแล้ว เฮ้ย
ไปหา
แพ้ไป
หาที่ขา
แพ้ผู้สาว
หาที่
แพ้ผู้สาวนะ ห่วยตัวเท่านี้แม่ผู้สาวไปเลยบ่ โอ้ มันปลาแค่วะ เป็นจระเข้ไหมยัง จระเข้ มันคือจระเข้
เฮ้ย เฮ้ย เจ้า เธอรักนะ
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ฮะ มันคือหยัง บอกให้ฟังแน่ ฮะ
ไปนอนนอน
พูดให้ฟังหน่อยมันคืออะไร อยากรู้ไหม
บัวพ่อ บัวพ่อ
เออ ให้ชิ้นหน่อยอยู่บัวเอ้ย
ไม่ทันเด็ก
เก็บเลย เก็บ
จ้า จ้ามามามาใจ
ใส่อย่างใส่บ่เป็น
ใจ ใจปวดยศ
ใส่บ่เป็น
ใจชด
ใส่บ่เป็น
ใจรถ
ใส่บ่เป็นนะ
ใจรถ
ใส่บ่เป็นนะ ใส่บ่เป็นนะ
ใจรถ
ใส่บ่เป็นนะ
ปวดโอ
ใส่บ่เป็นนะ
จ้าใจ
ไม่รู้ครับผมทำไม่เป็น
ตามมากินข้าวลูก
ไปไปกินข้าวป่ะ ไปกินข้าวแล้วใส่มา
อุ้ยอุ้ยมาเขาใครต้มหมูให้เนี่ย
เฮ้ยพันกินข้าวไปแล้ว นั่งทีเดียว เห็นแมงว่าถึงมาคักจับแมง มันไม่ใช่แมงนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปนอน
คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์ครับSOMCHAI Yes โอ้โหสับร้อน